สวัสดีครับอยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Path of Titans ในตอนที่ 3 ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับมา โอเคครับและอีกอย่างหนึ่งครับ วันนี้มันเป็นวันที่ 31 ของปีสุดท้ายครับจะเข้าปีใหม่แล้วครับขอให้ทุกท่าน มีความสุข แล้วคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับมาโอเค ถ้าใคร ไม่ได้ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนก็มารับชมคลิปนี้ย้อนหลังได้ฮะว่าผมจะลงไว้ตอนเย็นๆครับโอเคครับมาเราไปลุยกันตอนที่3เลย โอเค เข้าหน้าเกม หลังจากตอนที่แล้วเราหาทำได้แล้วฮะ ทำบ้านเราโอเค มาทำ quest ต่อไปกัน ที่การล่าเป็นนักล่าฮะมา แล้วเกมไดโนเสาร์รับชมเพลินนะครับใครที่ไม่มีแผนไปเข้าได้ที่ไหนนอนอยู่ห้องก็รับชมได้เพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงครับมา เริ่มเปิดมาแล้วฝนตกด้วยเปล่าโอ้ยฝนตกด้วยฮะ ไป ไดโนเสาร์เจ้าโลกฉันจะเป็นเจ้าโลกให้ได้ เดี๋ยวจะหาวิธีปลดล็อก skin อื่นๆได้ฮะ มา รอเลเวลขึ้นก่อนครับว้าวมา เกิดที่นี่เกิดที่บ้านครับมา ติดตามสัตว์ ติดตามฆ่าสัตว์ โอเค quest ตรงไหนเอ่ย ตรงนู้นหรือเปล่านู่นฮะไกลๆนี่เองครับผมโผล่มาตรงนี้เลยฮะ ไม่ไกลครับไกลอยู่ฮะไกลจากบ้านเราอยู่ไปฮะ เล่นเพลินๆครับแนว Open World แผนที่โลกเปิดกว้างฮะ บินไป ไกลถึงแล้วตรงนี้ก็มีนี่เฮ้ยตรงนู้นนี่หว่า ใกล้ถึงแล้ว เราจะไป ลบกับตัวเราดิ ค่อยๆย่องไป เดินไปฮะ อย่าให้มันแตกตื่นบินไป วิ่งไปก่อน เฮ้ย ใกล้ถึงที่หมายแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีกองอะไรกองไม้นี่หว่า คืออะไรเอ่ยเศษไม้ ลากไม้ คาบไปทำไมไม่รู้แต่คาบไว้ก่อน บังไว้โอเค ไปโจมตีล่าสัตว์กัน มา อุ้ยตรงโขดหินนี่หว่า เฮ้ยมีแต่อะไรไม่รู้ ค่อยๆย่องเดิน ค่อยๆวิ่งไปเฮ้ยมีเห็ด เห็ดนี่ กินไม่ได้ โอเค เห็ดตรงนี้เรามาร์กได้ไหม นี่ส่งเสียงเรียกกันครับ มีตัวอะไรมาไหม ต้องไปโจมตีตัวอะไร เดี๋ยวไปดูกัน มันคือรังอะไรกันแน่ ไปฮะ ค่อยๆย่องไป เฮ้ย มีตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยไดโนเสาร์เหรอ ไม่ใช่ รังอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ ต้องลากันดีกว่า หิน ไว้ทำไมหิน นี่ รังนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย นอนหน้ารังฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลยเย็ด ผมว่าต้องเอาเห็ดมาล่อฮะ หรือเปล่า ลองดู โอ้ย <coughs> มีแต่โครงกระดูกไดโนเสาร์อ่ะ นี่สุสานไดโนเสาร์ชัดๆ เด็ด วิ่งไปคาบมาล่อเหยื่อกันดีกว่า เห็ดอยู่ตรงไหนแล้วเอ่ย วิ่งผ่านมาแวบๆ ไม่เอารากนู่นเห็ดอยู่ตรงนู้น มา เก็บ หาไปล่อเหยื่อฮะ แล้วเราจะโจมตีมัน มาสุสานไดโนเสาร์ชัดๆครับแล้วก็วิ่งไป โอเค มาฮะ มา วางไว้ตรงหน้าถ้ำได้ไหม ฉันเอาเหยื่อมาล่อแล้วมา แล้วก็วิ่ง มีตัวอะไรออกมาไหม ไม่เห็นมีตัวอะไรออกมาเลย ครับ ต้องข้าบไปใกล้หรือเปล่า มา วาง หน้าปากถ้ำเลยเนี่ย มีไหม ไม่เห็นมีตัวอะไรโผล่มาเลยครับ หรือว่าต้องเอากิ่งไม้ <coughs> กิ่งไม้ไปวางไว้หน้าถ้ำเปล่า มา ไม่เห็นมีตัวออกมาเลย บินไป ส่งเสียงคำรามสิ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือว่ามีตัวอะไรอยู่ ดูนะฮะ หาอะไรมาล่อกันดีกว่า บางทีอาจไม่ชอบเห็ดนี้ก็ได้ เฮ้ย ติดเน็ตลังวะ มา คาบ เคลียร์ฮะ ขุด มีไหม กำลังขุดอยู่ฮะ เฮ้ยมาแล้วเคลียร์ปุ๊บมาเลยเฮ้ยหลบเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยหนู เคลียร์แล้วไปไหนวะ มา เฮ้ยหนูและคูณซิตี้ มา ไล่ล่าหนู มา วิ่งไป จะเร็วกว่าไดโนเสาร์ได้ไงไปแล้วพวก เฮีย ไปไวจังวะ บิน เออบินช่วยได้ ไปไหน ไอ้เจ้าหนู เฮียอย่าปล่อยให้มันลอยนวล เราต้องล่าให้ได้ ออกมาไกลแล้ว อยู่ไหนวะน่ะเฮ้ยเฮียไกลจังวะ มา อยู่ไหนแล้ว เฮ้ยนู่นไล่หนู กลับไปล้างนายซะ อันที่นายจะซีมองเทง นี่มา เฮ้ยเต่าเฮีย เฮ้ยเต่าโดนเต่าล่อเต่ามาเฮ้ยตัวใหญ่กว่า เราไปล่อหนู ไม่เอาเต่า มา ขุดรังมันไหม เผื่อจะมีอีกตัวนึง ปล่อยมันหนีไปแล้วตัวนึง โอเค ไปฮะ วิ่งเอ้ยเหนื่อยจังวะ มีอีกไหม ขุดก่อน อยู่ไหนวะ มันไปแล้วอ่ะ โถ่เอ้ย ได้ยินเสียงอยู่ใกล้ เฮ้ยวิ่งอยู่นู่นเห็นไกลๆ เฮียวิ่งเร็วจังวะ จุกเก่งด้วยเวนขึ้นไปบนแล้ว ในลาอาหารฮะ อย่าวิ่งสิวะ โจมตียากด้วย เฮ้ยมองไม่เห็นเออไกลแล้ว เฮียวิ่งเราโจมตีไม่ได้ เฮ้ย อยู่ทางนู้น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  เฮ้ยบังหญ้าบังหญ้าบัง เฮียแล้ว เหนื่อยแล้วเฮ้ย พักก่อน แม่งเร็วจังวะ บินข้ามหญ้าไป ไปไหนอ่ะ เฮ้ย เฮีย ล่ามันล่ามันเอาให้จนได้ฮะ บังคับยากด้วยเยสอ๋อมันอยู่ไหนวะ วิ่งทะลุหญ้าอีกแล้ว นู่นอยู่ เงียบเขาไว้ลองเงียบเขาไว้มันจะไปไหนไหม เงียบไปได้มันวิ่ง บินข้ามหญ้าไป กัดไม่ได้วะ อยู่เฉยๆสิเว้ย อย่าหายไปไหนนะ เวนเอ้ย มาฮะ วิ่งเร็วซะเหลือเกิน บินไปจะได้สักตัวไหมวันเนี้ย ไม่เหนื่อยบ้างเหรอวะ ลุยหญ้าลุยป่า ใกล้ถึงตัวแล้ว เจอหญ้าแล้ว หายไปในพงหญ้าแน่นอนเฮ้ย นี่ไงออกมาเจอพอดี มานี่ได้ เจ้าหนู มาล่าฮะ ล่ากัน มา เฮ้ยขวิดไม่โดนขวิดไม่โดน พักก่อนกินน้ำก่อนวะ มีน้ำอยู่ด้านหน้า อยู่ไหน หายไปไหนแล้ววะ ตายสิเว้ยเลย เราอยู่ตรงไหนเนี่ย ได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่ใกล้เนี่ย กินน้ำก่อนดีกว่า หายไปไหนของมันวะ น้ำอยู่นู้น ตัวแรกก็ผิดเป้าซะแล้วบินไปเลย จะไล่ล่าหน่อยฮะ กินน้ำประทังชีวิต มีบ่อน้ำได้อยู่ด้านหน้านี้ ใช่หรือไม่ น่าจะใช่สีน้ำเงินอย่างนี้ โอ้พระเจ้าบ่อน้ำอยู่นี่นี่เอง โอเคดื่มน้ำ ดื่มน้ำฮะ ดื่มน้ำ เอาแรงก่อน รองท้องไว้ก่อน หายแล้ว สปอนใหม่ปะวะ เฮ้ย อันนี้ทำอะไร เฮ้ยทำอะไรวะ ไปสำรวจดู ไว้หนีพวกสัตว์ตัวใหญ่ฮะ ไปล่อใหม่ มาอีกปะวะ เกิดใหม่ไหม ไปแล้วฮะ โอเค เราไปหาที่ใหม่ดิ เราอยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงนี้ โอ้โห ต้องไปหาที่ใหม่เลย เย็ด ปิดแล้วเปิด quest ใหม่ จะโผล่มาปะนะ <coughs> หาการไล่ล่าให้ได้ฮะ มันหายไปไหนไม่รู้มันวิ่งเร็วมากฮะ จะล่าให้ได้3ตัวฮะ เอาเห็ดไปวางหน้าถ้ำใหม่ เพื่อจะ work ฮะ ลองเห็ดไปวางหน้าถ้ำใหม่ ไม้ก็ได้ เห็ด งั้นเราจะอดตายกันหมด หยิบเห็ดไป เห็ดกับไม้วางไว้หน้าถ้ำฮะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วผมเห็นไกลนั่นนะ เฮ้ย เดินแบบเงียบๆมันวิ่งวนอยู่แถวนี้ ค่อยๆไปยังไงมันก็กลับมาตายรัง ผมเห็นแล้ว <coughs> นั่นไงตัวนึง มาแล้วมันวิ่งมาแล้วเห็นเห็ด มันเห็นเห็ดฮะวิ่งมาแล้วย่า มาสีกรอกเลย ฉันจะเฝ้าหมอบดูแบบไกลๆแกล้งนอนแล้วกัน จะมาไหม วิ่งไปลุยมันแล้วกัน ไม่ยอมมาใช่ไหม อย่าวิ่งเข้าป่าสิฉันมองไม่เห็น นู่นโหไปสักไกลเลยพวก จะได้สักตัวไหมวันนี้ มา อย่าหนีสิวะเฮ้ย จนมุมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 อย่าเว้ยอย่าหายไปในป่า skill กดไม่โดนมาก น่าจะมีล็อก auto lock on ฮะล็อกเป้าให้ มันฉลาดมากตอนนี้ วิ่งวนเป็นแบบซิกแซกฮะ เฮ้ย กัดไม่โดนกัดไม่โดนเฮียเฮียจุกจุกจุกกูเหรอ ไปไปไป บินบินอย่างเดียวบินบิน มีอยู่นิ่งๆเลย skin ก็มีอันเดียว เย็ดอย่าจุกนะเว้ย เฮ้ยเฮียไม่โดนอีก มันจะวิ่งแค่นี้ฮะ เฮียกด เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ วิ่งไปเออเฮีย จะหมดแรงแล้วไดโนเสาร์กู วิ่งเก่งเยอะเกิน ตอนที่3นี่จะล่าได้ไหม กัดได้ไหมไปใกล้แล้วลองกัดดู เฮ้ยเหนื่อยว่ะ มีฟักทองอยู่นี้ แตงโม แตงโมอะไร หยอด เอาไปล่อมันดีกว่า จับยากจับเย็นนัก มันก็ต้องมาในรังฮะ แล้วก็มี quest เดียวด้วย อยากไปทำ quest อื่นมากจังเลย ไป จับยากจับเย็นฮะ ไม่รีบโจมตีฮะตอนแรกฮะเสียดายเลยมันหนีไปแล้วเอาแตงโมไปล่อ <coughs> จับไปที่รัง ฉันเจออาหารดีๆให้นายแล้วนายไม่มาก็แล้วแต่นายเหอะ ฉันหาให้ได้มากแค่นี้แหละ ไปฮะ วิ่งไป แบบดิจิตอล เฮ้ยมันมารังแล้ว เข้าไปในรังซะ เดินไป อยู่ตรงรังนี่เอง ไปไหนไม่ได้หรอกเพราะมันอยู่รัง วิ่งไปนู่นละ ไวจริง ฉันเอาอาหารมาป้อนนายอ่ะ เอาเห็ดไปแล้ว แตงโมมาล่อเอาใหม่แล้วกัน มากินข้าวไอ้หนู ไปอีกรอบนึงไม่ย่อท้อ เจออ้วนแน่ มันไม่สู้กับเราฮะ ล่าโคตรยากเลย เว้ยนะ <coughs> เห็นแล้ว ต้นไม้กำลังไป โจมตีก็ไม่โดนขวิดก็ไม่โดน เข้าไปในป่าหญ้าแล้วเหี้ยแล้ว จะเข้าไปในป่าสิพวก มุมกล้องฉันมีจัด เฮ้ยเฮียขวิดทำไมไม่ได้วะ เฮ้ยเหนื่อยท้อแล้วกู ไปไหนไปไหนไปไหนไปทางนู้น เฮ้ยหิวมากนะรู้เรื่องไหม ฉันหิวตายด้วยแล้ว ไอตัวนี้ก็กากเลยนะฮะ ไปวิ่งกลับไปล้างเบอร์รี่ มาที่โล่งๆนี่ แกไม่รอดแน่เวน โอ้โหไม่โดนดิเวนเอ้ยกดไม่โดนฮะ ปุ่ม ไปนู่นละไปนู่นละ กลับมาล้างมึงซะ ไอ้เจ้าแรคคูน ยังไง จะกดโจมตีก็กดไม่โดนกดตรงกลางกัน มา โอเคไปไหนเราไม่รู้อะ กลับไปล้างดีกว่า แต่เฝ้ามันดีกว่าเฝ้ารอมันแล้วก็โจมตีฮะ บิน บินบินบินไป บินไปถึงฝั่ง มา เดี๋ยวมันก็กลับไปตายรังฮะ นี่ฮะ โอเคครับในตอนที่3นี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในตอนที่4ตอนที่4ผมจะมาล่าให้ได้เลยครับมันไวมากครับโอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับมาก็เดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวผมจะขอดู skill ว่าปลดใช้อะไรไงอันนี้ผมซื้อไปแล้วแต่มันติดตั้งไม่ได้ครับ ต้องมีหัวใจขึ้น75ต้องอัพด้วยฮะโอเคครับมายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในวัน สิ้นปีนี้ต้อนรับปีใหม่ในปี 2025 ครับโอเคขอฝาก ช่องนี้น้อย ให้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบสนุกสนานตื่นเต้นและเร้าใจให้มาโอเค ดูนี่ก่อนนะฮะโอเคครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ